สวัสดีครับข่าวสั้นจังวะวันนี้ผมจะอ่านข่าวให้ฟังครับ ในวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมานะครับหนิงหนิงได้ออกจากวง Daisy Daisy เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูจากโพสต์นี้นะครับ เป็นโพสต์ที่เจ้าตัวโพสต์เองนะครับ ไม่ใช่ Official Post นะครับ ดูแล้วก็ยังงงๆเลยนะครับ ว่าเอ้ยทำไมเจ้าตัวถึงมาโพสต์เอง เรามาดูอีกโพสต์หนึ่งครับของ Official อันนี้ผมขออนุญาตอ่านแบบคร่าวๆนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยสัญญาของหนิงหนิงเนี่ยจะสิ้นสุดภายในวันที่ 5 มิถุนายน 2566 แต่ทางตัวน้องเนี่ยก็ได้ขอยกเลิกก่อนกำหนด โดยไม่ได้แจ้งกล่าวล่วงหน้านะครับ ซึ่งการที่ได้แจ้งกล่าวล่วงหน้าจะต้องไม่น้อยกว่า 45 วันนะครับ จึงจะทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ อันนี้น้องเขาแบบพูดพูดไปแล้วก็ออกเองเลย ซึ่งในเคสนี้น้องหนิงหนิงได้เริ่มเจรจากับทางต้นสังกัดในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งทางต้นสังกัดก็ได้ให้ต้องการร่วมงานกับหนิงหนิงต่อไปจนครบระยะเวลาการทำงาน แต่ทางน้องหนิงหนิงเนี่ยตั้งใจขอลาออกเพื่อไปทำงานประจำนะครับ และทางต้นสังกัดเนี่ยได้แจ้งน้องหนิงหนิงว่าทางต้นสังกัดเนี่ยยินยอมให้น้องหนิงหนิงเนี่ยสามารถยุติบทบาทได้ โดยข้อตกลงนั่นก็คือ ต้นสังกัดจะประกาศจบการศึกษาอย่างเป็นทางการในช่วงกลางเดือนมีนาคม ที่จะถึงนี้นะครับ โดยในระหว่างนี้ก็ยังเป็นในศิลปินอยู่นะครับณตอนนี้ก็ยังเป็นในฐานะของสมาชิกวงอยู่จนไปถึงวันสุดท้ายของเดือนเมษายนนะครับ ส่วนความคืบหน้าในการยุติบทบาทของน้องหนิงหนิงเนี่ยจะเป็นเช่นไรต่อไปเนี่ยก็รอติดตามกันดูนะครับ